Assalamualaikum dah. Hari ni tuan kita dengan uh, upai Hunter V lima, upai tahu wak teh Hunter mai nga tali P E tiga dah hari ni dah. Tali P E tiga kono lah. Ah, mai tengok apa klong ah lo apa parit eh, pi batah dah. Okey, mari balik sosial dah. สวัสดีครับนะนะวันนี้ผมมากับเหยื่อ Hunter วี ห้า ฮะเหยื่อยางตัวใหม่ของค่าย Hunter มากับสาย พี อี สาม คนพัดมาดูหมายคลองข้างทางฮะโอเค เดี๋ยวมาชมว่าจะมีผลงานหรือไม่ฮะโอเค เดี๋ยวมาชมฮะได้ตัวครับ ได้ตัวแล้วครับ ว้าว ได้ตัวจนได้ครับโอ้เลยงาอุปไปไปฮันเตอร์ปุยรีหมอได้ไปตะวัดแต่ฮันเตอร์ดับตัว วี ห้า เหยื่อยางตัวใหม่ของค่ายฮันเตอร์ฮะใบสปรินตีน้ำได้ดังดีฮะ เนื้อยางก็นุ่มดีฮะเออต่อโปรแม่ได้โอเค kalau itu mai ma itu bagus.